สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าเอ็ดดี้เล่าเรื่องสามก๊กโทนี่ สับประยุทธ์ก้าวไกลไทยกำลังอยู่ในสถานการณ์หนีเสือปะจระเข้และชักศึกเข้าบ้าน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อัสดางยมนาคซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระได้โพสต์ เฟซบุ๊ก โดยให้หัวข้อว่าสามก๊ก โทนี่สับประยุทธ์ก้าวไกล เนื้อหาใจความมีดังต่อไปนี้นะครับ อัสดางบอกว่า นิยายสามก๊กเนี่ยเขียนจากเค้าโครงเรื่องจริงในประวัติศาสตร์นะครับ และก็กลายมาเป็นตำราพิชัยยุทธที่สำคัญและก็เป็นที่นิยมทั้งโลกการเมืองการทหารและก็การค้าซึ่ง ต้องนำมาศึกษาเป็นตัวอย่างในยุคปัจจุบันนี้แหละครับ แต่มีอยู่ตอนหนึ่ง ซึ่งเป็นตอนต้นๆเรื่องเนี่ย พอนึกแล้วมันก็ช่างคล้ายกับสถานการณ์ในบ้านเมืองของเราเสียเหลือเกิน เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าหนีเสือปะจระเข้หนีทักษิณเจอธนาธรหนีเพื่อไทยเจอก้าวไกล รวมทั้งยังมีสถานการณ์ชักศึกเข้าบ้านอีกต่างหาก เมื่อโจโฉ หนีออกจากลกเอียงเพราะว่าลอบสังหารทรราชตั๋งโต๊ะไม่สำเร็จเนี่ยนะครับ โจโฉก็หนีมาถึงอำเภอจงมู่ ที่ซึ่งตันกงเป็นผู้ว่าราชการอยู่ โจโฉเนี่ยถูกจับตัวตามประกาศจับแล้วก็นำไปให้ตันกงเนี่ยสอบสวน แต่เมื่อพูดคุยกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าตันกงเกิดประทับใจในความจงรักภักดีที่โจโฉเนี่ยมีต่อพระมหากษัตริย์ จึงตกลงปลงใจทิ้งราชการแล้วก็ออกติดตามโจโฉไปทั่วเลย ตันกงเนี่ยหมายใจว่าจะกลับไปยังบ้านเกิดที่เมืองเฉินหลิว อยู่แถบเมืองไคเฟิงในปัจจุบันนี้แหละครับ ไปเพื่อที่จะไปตั้งกองกำลังมาปราบปรามตั๋งโต๊ะต่อไป ตันกงเนี่ยเสนอโจโฉนะครับบอกว่า ให้มุ่งหน้าไปสวามิภักดิ์กับอ้วนเสี้ยวซึ่งเป็นขุนศึกที่ทรงอำนาจมากที่สุดในยุคสมัยนั้น อ้วนเสี้ยวเนี่ยเป็นหัวหอกของเหล่าขุนศึกที่จัดตั้งแนวร่วมพันธมิตรต่อต้านตั๋งโต๊ะขึ้นมา แต่โจโฉเนี่ยกลับบอกกับตันกงว่าอ้วนเสี้ยวไม่ใช่นักปกครองที่ดี โจโฉก็ถามตันกงว่ารู้ไหมว่าอ้วนเสี้ยวเนี่ยตั้งกองทัพมาทำไม ตันกงก็ตอบว่าเพื่อกำจัดตั๋งโต๊ะไง โจโฉก็ถามอีกว่า แล้วตั๋งโต๊ะเนี่ยมีความผิดอะไร ตันกงก็ตอบว่าบ้านเมืองวุ่นวายเกิดกลุ่มสิบขันทีช่อชนขึ้นมาเป็นใหญ่ โฮจินเนี่ยต้องการจะกวาดล้างกลุ่มสิบขันทีที่ว่านี้จึงเปิดประตูเมืองให้ขุนศึกนอกเมืองเนี่ยเข้าไปในเมือง ซึ่งเป็นเหตุให้ตั๋งโต๊ะเข้ามาเป็นใหญ่แทนกลุ่มสิบขันทีในที่สุด โจโฉก็ถามขึ้นมาว่าแล้วใครเป็นคนวางแผนที่ทำให้ตั๋งโต๊ะเนี่ยเข้าเมืองได้ ตันกงตอบว่าไม่รู้ โจโฉก็เลยตอบแทนบอกว่าก็อ้วนเสี้ยวยังไงเล่าเขาเนี่ยเป็นคนแนะนำโฮจินให้เปิดประตูเมืองเพื่อรับกองทัพของตั๋งโต๊ะเข้าเมืองเพื่อจะได้มาช่วยกำจัดกลุ่มสิบขันทีที่ว่านี้ ซึ่งในที่สุดเนี่ยกลุ่มสิบขันทีก็โดนกำจัดไปเป็นผลสำเร็จแต่ความชั่วร้ายของกลุ่มสิบขันทีเนี่ยยังไม่เท่ากับตั๋งโต๊ะที่ชั่วร้ายกว่าหลายเท่า โจโฉก็ถามต่อว่าแล้วรู้ไหมว่าใครคัดค้านไม่ให้เปิดประตูเมืองรับกองทัพตั๋งโต๊ะเข้าเมือง ตันกงก็ตอบว่าไม่รู้ครับ โจโฉเนี่ยเลยตอบว่าข้านี่แหละเป็นคนที่บอกว่าการที่ขันทีเรืองอำนาจนั้นมันมีอยู่คู่ประวัติศาสตร์มายาวนานแล้ว ขึ้นอยู่กับฮ่องเต้ว่าจะทรงมีพระปรีชาสามารถในการควบคุมจัดการขันทีได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดฮ่องเต้มีความสามารถมีหรือที่ขันทีเล็กๆจะปราบไม่อยู่แต่การที่ปล่อยให้กองทัพอื่นเข้าเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะนั่นคือการชักศึกเข้าบ้านสุดท้ายมันจะกลายเป็นการหนีเสือปะจระเข้แทน แต่โฮจินเนี่ยไม่เชื่อข้ากลับไปเชื่ออ้วนเสี้ยวซึ่งมีความรู้และมีฐานะสูงส่งกว่าและสุดท้ายเป็นยังไง ตั๋งโต๊ะเข้าเมืองได้ตั้งตัวเป็นใหญ่โฮจินเนี่ยต้องตายอ้วนเสี้ยวก็ต้องหนีไป อัสดางบอกว่าเอาละครับทีนี้ย้อนกลับมา กลับมาที่เมืองไทย การคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยมีมาตลอดนะครับนับตั้งแต่คณะราษฎรก่อการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยอ้างว่าเป็นประชาธิปไตย ที่มีนักการเมืองเนี่ยเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินแทนพระมหากษัตริย์ นักการเมืองชั่ว นักการเมืองคอร์รัปชันเนี่ยปรากฏอยู่เรื่อยมาตลอดเก้าสิบกว่าปีมานี้ พรรคไทยรักไทยและทักษิณชินวัตรตลอดจนกลายมาเป็นยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกดำเนินคดีฉ้อราษฎร์บังหลวงเหมือนกับนักการเมืองก่อนหน้านั้น แต่ไม่เคยมีครั้งไหนเลยนะครับที่การฉ้อฉลของนักการเมืองเนี่ยจะก้าวล่วงไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไปดึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลงมาเปื้อนการเมืองเท่ากับเหตุการณ์หลังจากที่ทักษิณหลุดจากอำนาจแล้วเกิดกลุ่มเสื้อแดงขึ้นมา แล้วก็ตามมาด้วยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลที่สนับสนุนกลุ่มคนสามนิ้วที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ยุคโบราณเนี่ยนะครับถ้าเกิดฮ่องเต้มีความสามารถหรือ แค่ขันทีเล็กๆจะปราบไม่อยู่หรือถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดพระมหากษัตริย์มีความสามารถมีหรอครับแค่ขุนนางเล็กๆเนี่ยจะปราบไม่อยู่ แต่ปัจจุบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีอำนาจปกครองนะครับ นักการเมืองเนี่ยทำงานร่วมกับข้าราชการปกครองกันเองแล้วก็ฉ้อฉลกันเองสุดท้ายควบคุมกันเองไม่ได้ ดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเป็นแพะรับบาปที่นักการเมืองและข้าราชการเป็นผู้กระทำขึ้นมา คนไทยเคยปฏิเสธทักษิณ ตอนนี้ปฏิเสธประยุทธ์และกำลังจะต้อนรับธนาธรต้อนรับพิธาเรากำลังอยู่ในสถานการณ์หนีเสือปะจระเข้แถมยังมีเรื่องชักศึกเข้าบ้านอีกต่างหาก เหตุการณ์ช่วงที่ตันโกงคุยกับโจโฉเนี่ยนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดสามก๊กซึ่งมันก็คงคล้ายๆกับเมืองไทยที่ยังไม่แตกเป็นก๊กนะครับ แต่มันอาจจะกำลังจะแตกเป็นก๊กในไม่ช้านี้แหละครับเพราะว่าจระเข้เดินสายไปเหนือไปใต้พูดถึงเรื่องดินแดนและการปกครอง ท้องถิ่นเป็นเอกเทศ การที่ขันทีเรืองอำนาจเนี่ยมันมีอยู่คู่ประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานแล้วขึ้นอยู่กับฮ่องเต้ว่าจะทรงมีพระปรีชาสามารถให้การควบคุมจัดการขันทีมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดฮ่องเต้มีความสามารถมีหรอครับที่ขันทีเล็กๆเนี่ยจะปราบไม่อยู่ แต่การที่ปล่อยให้กองทัพอื่นเข้าเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั่นคือการชักศึกเข้าบ้านสุดท้ายจะกลายเป็นการหนีเสือปะจระเข้แทน ทบทวนนะครับ อัสดางบอกว่าลองทบทวนคำพูดของโจโฉแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีนะครับว่าทำอะไรลงไป แล้วจะแก้ไขหรือว่าจะรับมือกันอย่างไรต่อไปนะครับ